มาอีก มาต่ออีกกอนี้ กอนี้มีทั้งหน่อทั้งแหนง
หลาย หลาย
หลายอีหลี หน่อแหนง หักม่วน หักม่วน ฟังเสียงโลด กรอบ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  โอ้ แหนงได้เพิ่นหักอันใด บ่ได้แม่นหน่อไม้ได้
เอามาเลย
หักไปเลย หักไปเลย โอ้ หน่อได้นะ ทั้งหน่อทั้งแหนง เต็มกำมือเลย สองอุ้มมือได้นี่
ตัดเอาหน่อใหญ่บัด
หน่อยาวก็ใช้มีดตัดเอา เอาบ้อง พุ่นเบื้องพุ่นแหนงบักใหญ่เลย
หมดแล้ว
หมดแล้ว ได้ทั้งหน่อทั้งแหนงกอนี้ หมานอีหลีมาหาหน่อไม้มื้อนี้นะ
เออ หมาน หมาน
กอเมื่อกี้ยังว่าได้แหนงหลายกว่า กอนี้ได้ทั้งหน่อทั้งแหนง ให้คุณแม่ซ่อม ซ่อมใส่กะพา ล้นกะพาแล้วมื้อนี้ แหนงหน่อไม้ยามนี้แซ่บได้ แหนงหน่อไม้ยามนี้ เอาไปต้ม เอาไปแกง ถือว่าอาหารดีชั้นเลิศเลยแหละ อยู่ลุ่มพุ้นเป็นหน่อใหญ่เลย ยังอีกหน่อหนึ่งอะนะ อยู่ลุ่มนั่นแล้ว ทางลุ่มพื้นสุดทางเบื้องนั่น เพิ่นบ่เห็น ยังอะนะ ถ้าแนมตัวนี้ยังเห็นน่ะ
บ่เห็น
อันน่ะ อันแนมตัวนี้อยู่ลุ่มเลย เจ้าก้มเบิ่ง
เออ เออ
เออ อันเด้ หน่อป่งแต่ดิน เอามาโฮมกันเบิ่งบัดนี้ <laughs> กอเดียวได้ส่ำใด ถ้าเบิ่งท่านผู้ชม นี่ กอเดียวเนาะ พ่อแม่พี่น้อง <laughs> บักหลายๆ หนึ่ง
นี่
เอาง่ายๆ เขาเอาไปแกงนี่ก็อิ่มหมดเฮือนได้นี่ได้ กอเดียว
จนเมื่อยหัก
หักจนเมื่อย แม่เพิ่นว่าหักจนเมื่อยเลย พิลึกอีหลี หน่อไม้กอใหญ่นี่ อุดมสมบูรณ์
แม่นเลย
ยังอีกบ่
หมดแล้ว ยังแต่หน่อน้อย
หมดแล้วเด้นี่ เอาคลิปสั้นมาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้องเนาะ คลิปหาหน่อไม้ หักหน่อไม้กับคุณแม่
ใส่กะพาบัดนี้
<laughs> หลายเลย <laughs> แหนงจะแหนงใหญ่ เอ้ย ตัวนี้ก็ได้นี่ ทางกลาง สบายดีท่านผู้ชม มื้อนี้พามาหักหน่อไม้ พาคุณแม่เข้าป่ามาหักหน่อไม้ เบิ่งกอนี่นะ
หน่อไม้หลายๆ เด้อ
แหนงหน่อเนาะแม่เนาะ หน่อแหนงก็บักใหญ่ๆ หลายก็หลาย สะออนอีหลีกอเดียวนี่ ถ้าเบิ่งแม่สิเอามาให้เบิ่ง โอ้ ยังบ่หมดเด้นี่ เต็มกำเพิ่นก่อนเลย
หลาย
เอาปงก่อน